สรุปข่าวเที่ยงแมนยูโกประจำวันที่ สิบเก้า มกราคม โดยโค้ชเชฟฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเที่ยงนี้ขอเสนอ ไก่อาจจะขายเคนหากคุยสัญญากันไม่คืบหน้าในครั้งนี้ ผีเตรียมเสียบได้เลย โดยทางเดอะเทเลกราฟสื่อดังของอังกฤษรายงานข่าวนะว่าสเปอร์อาจจะยอมตัดใจขายแฮร์รี่เคนกองหน้าตัวเก่งออกจากทีมหลังจบฤดูกาลนี้ หากไม่สามารถต่อสัญญาใหม่กับนักเตะได้โดยที่ผ่านมากองหน้าในวัย สิบเก้า ปีรายนี้ตกเป็นข่าวเรื่องการย้ายทีมมาอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ก่อนหน้านี้แต่สุดท้ายทางไก่เดือทองเองก็เสียงแข็งไม่ปล่อยตัวจะมีปัญหากับนักเตะอยู่ช่วงหนึ่ง ก่อนที่เจ้าตัวนั้นจะออกมาเคลียร์ว่ามีความสุขกับสโมสรดี อย่างไรก็ตามด้วยสัญญากับทีมที่เหลืออยู่ถึงปี สองพันยี่สิบสี่ เท่านั้นทำให้เรื่องนี้กลับมาเป็นที่พูดถึงกันอีกครั้ง โดยก่อนหน้านี้มีการรายงานข่าวว่าทางเคนจะคุยกับสโมสรหลังศึกฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมา แต่จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีอะไรคืบหน้าอีกครั้ง โดยจากการรายงานของสื่อแดนผู้ดีเปิดเผยได้ว่าทางสเปอร์พยายามจะเดินหน้าคุยเรื่องสัญญาฉบับใหม่ให้เรียบร้อยโดยเร็ว แต่หากว่าสุดท้ายแล้วไม่สามารถตกลงกันได้ ก็จะตัดใจขายออกจากทีมไป หลังจบฤดูกาลนี้ โดยวางราคาไว้อยู่ที่ประมาณราว หนึ่งร้อย ล้านปอนด์โดยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นที่กำลังมองหากองหน้าตัวเป้าอยู่ในขณะนี้ หลังแยกทางกับทางคริสเตียโน โรนัลโดไปกลับมามีข่าวกันอีกครั้ง อย่างไรก็ตามทางปีศาจแดงเองอาจจะไม่พร้อมจะจ่ายค่าตัวที่สูงขนาดนั้น เนื่องจากนักเตะจะอายุ สามสิบ ปีเต็มแล้วในช่วงซัมเมอร์นี้แล้วนะแต่ผมเป็นว่างานนี้อะไรก็ไม่ว่านะฮะ ขอตัวจบสกอร์ดีๆมาสักตัวหนึ่งก็พอแล้ว เรามาดูข่าวต่อมากันดีครับคาสคาริโนเชื่อไบรท์ไปได้สวยแน่หากเข้ารังปืนนะ โดยกันที่ทางโทนี่คาสคาริโนอดีตแข้งของเชลซีมองว่าดีแคนไบรท์จะประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดีในการย้ายไปเล่นกับทางอาร์เซนอล โดยมิดฟิลด์ทีมชาติอังกฤษได้รับการคาดหมายกันว่าจะย้ายออกจากทางเวสต์แฮมหลังจบฤดูกาลนี้ ซึ่งมีหลายทีมรวมลีกที่ให้ความสนใจทั้งทางเชลซี แมนยู แมนเชสเตอร์ซิตี้ และก็ลิเวอร์พูล แต่ทางคาสคาริโนเองมองว่าไบรท์จะไปได้สวยกับทางอาร์เซนอลมากกว่านะ โดยอาร์เซนอลของมิเกลอาร์เตต้าเนี่ยเป็นโปรเจกต์ที่ยอดเยี่ยมสำหรับการเข้าร่วม ไม่ใช่แค่เพราะว่าพวกเขานั้นเป็นจ่าฝูงของลีกเท่านั้น โดยคาสคาริโนได้กล่าวกับทางเดอะไทม์อาร์เตต้าพัฒนาผู้เล่นดาวรุ่งได้เป็นพิเศษนะ มีทางกาเบรียล มาร์ติเนลลี่ โบกาโยซาก้า และก็มาร์ตินโอเดการ์ดในแผงกองกลางและก็ในแนวรุกโดยไบรท์คนนี้แย่งบอลและก็ส่งไปอย่างหน้าอ่าหน้าอย่างรวดเร็วสำหรับทีมที่เล่นเกมเร็ว และก็บุกตรงๆ การมีใครสักคนที่อ่านจังหวะและก็สกัดบอลและก็ส่งบอลให้กับเพื่อนทันที ถือว่ามีความสำคัญเป็นอย่างมาก ผมคิดว่าไบรท์คนนี้จะเข้ามาแทนที่กรานิตชากา ซึ่งจะช่วยให้อาร์เซนอลมีทีมที่แน่นขึ้น และเพิ่มความแข็งแกร่งรวมไปถึงปกป้องแผงมิดฟิลด์ได้ ในการประสานงานร่วมกับทางปาเต มันจะกลายเป็นคู่หูในใหม่แบบที่ปาทริกวิเอรากับเชียเรโตซิวันเลยก็ว่าได้ในครั้งนี้นะแต่ผมเป็นได้ว่างานนี้ก็ดันไปเชียร์ให้กับทางปืนใหญ่ซะอย่างนั้น สนใจแมนยูบ้างก็ได้นะ แมนยูมีเงินพอที่จะซื้อตัวมาร่วมทีมเหมือนกันนะ เรามาดูข่าวจอมากันดีครับ เทนฮากมั่นใจการไม่มีกาเซมิโร่ก็เคยตบปืนมาแล้ว โดยเอริกเทนฮากผู้จัดการทีมแมนยูกล่าวถึงการจะขาดกาเซมิโร่กองกลางตัวเก่งในเกมเยือนอาร์เซนอลว่าในนัดแรกที่เจอกันแล้วปีศาจแดงนั้นก็ไม่มีกองกลางแซมบ้าในชุดตัวจริงเช่นเดียวกันโดยแมนยูพลาดโอกาสขึ้นรองจ่าฝูงอย่างน่าเสียดายหลังสะดุดได้เพียงแค่เสมอคริสตัลพาเลซไปหนึ่งต่อหนึ่งแถมซวยอีกเด้งนะฮะเมื่อทางกาเซมิโร่กองกลางตัวหลักได้ใบเหลืองครบห้าใบทำให้ติดโทษแบนนัดหน้าที่จะไปเยือนอาร์เซนอลวันอาทิตย์นี้โดยเทนฮากได้กล่าวถึงจังหวะกาเซมิโร่ทำฟาวล์วิลฟริดซาฮานะว่าผมคิดว่ามันเป็นสัญญาณสัญชาตญาณของเขานะมันชัดเจนแล้วว่าเป็นจังหวะที่อันตรายเขาต้องการจะหยุดฝ่ายตรงข้ามให้ได้แต่เขาก็เข้าไม่เจอบอลเขาเป็นผู้เล่นที่สำคัญเป็นอย่างมากสำหรับเราแล้วเป็นเหตุผลที่เราอยู่ในตำแหน่งนี้แต่ครั้งล่าสุดที่เราเอาชนะอาร์เซนอลได้ก็ไม่มีกาเซมิโร่ในทีมตัวจริงดังนั้นเราต้องทำแบบนั้นให้ได้อีกครั้งเรากำลังชนะอยู่แล้วเรา control เกมได้และเจอโมเมนต์โชคโชคดีเราไม่มีมากพอในการตอบสนองคืนนี้เราต้องยอมรับมานานแล้วและวางแผนให้ได้ดีที่สุดสำหรับเกมที่จะต้องเจอกับทางอาร์เซนอลในช่วงสัปดาห์นี้ทั้งนี้ในนัดแรกที่แมนยูเอาชนะอาร์เซนอลไปได้สามต่อหนึ่งกาเซมิโร่เองก็ลงเป็นตัวสำรองในช่วงสิบนาทีสุดท้ายในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าทางเทนฮากมีแผนจะจัดการกับทางอาร์เซนอลอย่างไร เรามาดูข่าวจอมากันดีกว่าครับเว็กฮอสไหวแน่นะวิผีเสียสถิติจนได้ห้าข้อแมนยูโดนพาเลซทำแสบแชร์แต้มไปซะอย่างนั้น โดยที่สุดแล้วแมนยูเองก็ออกอาการสะดุดเข้าให้เห็นซะแล้วนะฮะเมื่อบุกไปโดนคริสตัลพาเลซแบ่งแต้มหนึ่งต่อหนึ่งในเกมพรีเมียร์ลีกที่สนามเซลเฮิร์สพาร์คเมื่อวันพุธที่ สิบแปด มกราคมที่ผ่านมาซึ่งถือได้ว่าส่งผลเสียหายอย่างแรงต่อโอกาสในการลุ้นคว้าแชมป์ลีกทั้งนี้เพราะนอกจากจะพลาดในการเก็บสามแต้มเต็มแล้วกาเซมิโร่กองกลางทีมชาติบราซิลยังหมดสิทธิ์ลงเล่นเกมหน้ากับทีมปืนใหญ่กันอีกด้วยหลังสะสมเหลืองเพิ่มเติมซึ่งไม่ต้องสงสัยเลยนะว่านับเป็นข่าวร้ายของผีแดงและเป็นข่าวดีของทีมจ่าฝูงเลยก็ว่าได้เริ่มจากที่หนึ่งกันก่อนก็แล้วกันเจ้าถิ่นหมุนทีมสี่ตำแหน่ง โดยปาทริกวิเอรากุนซือทีมคริสตัลพาเลซนั้นจะทัพรับมือแมนยูด้วยการเปลี่ยนโผตัวจริงสี่รายจากเกมลีกที่บุกไปพ่ายเชลซีหนึ่งต่อศูนย์โดยจำนวนนี้คริสริชาร์ดเซนเตอร์ฮาฟทีมชาติอเมริกาลงเล่นเป็นตัวจริงในเกมพรีเมียร์ลีกนัดแรกเสียบแทนที่โยอาคิมอันเดอร์สันที่บาดเจ็บนอกนั้นอีกสามรายได้แก่วิลฮิลส์กองกลางที่ได้ลงเล่นเป็นตัวจริงในลีกซีซั่นนี้เกมแรกออตซอนเอดูอาร์และก็ทองฟิลิปฟิลิปมาเตต้าที่เบียดอาเอดิเดบิชีเอลเช่จอร์แดนอายิลและก็เจฟฟรีย์ชรูฟลงไปที่นั่งตัวสำรองในครั้งนี้ ต่อมาข้อที่สอง เวคฮอสออกสตาร์ทผีปรับทัพสามรายโดยอิลิกเชนฮากกุนซือทีมแมนยูสร้างความฮือฮาด้วยการส่งบาเวคฮอสกองหน้าทีมยืมมาจากทางเบซิตัสออกสตาร์ทเป็นตัวจริงทันทีในเกมประเดิมสนามของเขาแทนที่อองโตนี่มาสยานที่มีปัญหาการบาดเจ็บและไม่ได้มีส่วนร่วมกับเกมนี้ รวมแล้วนะฮะผีแดงเปลี่ยนโผจากเกมเปิดบ้านสยบแมนซิตี้ไปสองต่อหนึ่งเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาสามรายโดยลิซันโดมาร์ติเนสได้ลงเล่นแทนที่ไทเรลมาเลเซียเป็นการฉลองวันเกิดอายุครบ ยี่สิบห้า ปีพอดิบพอดีของกองหลังแชมป์โลกและก็ทำให้ลุคชอกลับไปรับภาระแบกซ้ายตามเดิมนอกจากนี้แอนโทนีก็กลับสู่โผตัวจริงแทนที่เฟร็ดขณะที่มาคัสแรชฟอร์ดฟิตมากพอที่จะลงสนามได้ จะมาข้อที่สามเวคฮอสไหวไม่ลูก อาจจะเป็นเพียงแค่เกมแรกของการสตาร์ทของชาวเมืองกังหันลมรายนี้กับปีศาจแดงแต่เท่าที่ได้เห็นหน่วยก้านของเวคฮอสเนี่ยคล้ายกับว่าเทนฮากอาจจะเลือกเซ็นสัญญากับศูนย์หน้าผิดคนก็เป็นได้โอเคว่ากุนซือสกินเฮดมีเจตนารมณ์ต้องการหัวหอกขนาดแท้ที่คอยปักหลักอยู่ข้างหน้าและถ้าเล่นลูกอากาศได้ฉมังก็ยิ่งแจ๋วไปกันใหญ่ยิ่งทำให้หวยไปลงที่ดาวยิงทีมเบิร์นรีแม้ว่าผีแดงจะโดนลือกับศูนย์หน้าเป็นร้อยๆรายก็ตามอย่างไรก็ตามจากที่เห็นในช่วง สี่สิบห้า นาทีแรกเซลเฮิร์ฟพาร์คเวคฮอสเนี่ยออกจากงุ่มง่ามจนเกินไปและก็ไร้สปีดซึ่งทำให้เขาไม่ทันการเล่นเกมรุกที่เร็วของทางแมนยูสักเท่าไหร่นักนอกจากนี้โอกาสในการขึ้นโขกไม่ตรงกรอบสตาร์หน้าใหม่ของแมนยูเองก็แทบจะทำอะไรไม่เป็นชิ้นเป็นอันดีที่ว่าก่อนจบครึ่งแรกไม่นานคริสเตียนอีริกเซนตวัดบอลจากกราบซ้ายให้กับทางบรูโน่ ฟอร์นันเดสซัดตรงตาข่ายพาแมนยูนำหน้าหนึ่งต่อศูนย์จนได้ถึงตอนนี้กองกลางโปรตุเกสจึงยิงประตูในเกมพรีเมียร์ลีกทั้งนัดเหย้าแล้วก็นัดเยือนไปถึง ยี่สิบ ลูกเท่ากันแล้วซึ่งมีนักเตะแค่สี่รายที่มีความผลงานที่ยอดเยี่ยมทัดเทียนกันนับตั้งแต่เฟอร์นันเดสประเดิมสนามในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบ ซึ่งประกอบไปด้วยแฮร์รี่เคนโมฮัมเหม็ดซาลาห์ซนฮึงมินจากนั้นในครึ่งหลังเวคฮอสยังได้อยู่ในสนามต่อจนถึงนาทีที่ เจ็ดสิบ ก่อนจะโดนเปลี่ยนออกไปพร้อมกับทางแอนโทนีที่ฟอร์มถดถอยลงไปทุกทีต่างไปจากช่วงต้นซีซั่นให้สกอตต์แมคโทมิเนกับทางอาเลอันโดกานาโช ลงบู๊แทนเจ้ามาข้อที่สี่เทนฮากคิดผิดทำกาเซมิโร่โดนแบนโดยเป็นเรื่องเกินความคาดหมายเช่นเดียวกันที่โผสิบเอ็ดตัวจริงแมนยูนัดบุกมาเยือนพาเลซในครั้งนี้มีกาเซมิโร่ออกสตาร์ททั้งที่เขาสะสมใบเหลืองครบแล้วสี่ใบเนื่องจากผู้สันทัดกรณีคาดการณ์กันว่าเทนฮากน่าจะเก็บมิดฟิลด์คนสำคัญพักเอาไว้บู๊กับทางอาร์เซนอลมากกว่าและแล้วเรื่องที่แฟนผีคาดไม่ถึงนะฮะก็เกิดขึ้นจนได้ในช่วง สิบ นาทีสุดท้ายเมื่อกาเซมิโร่จำเป็นจะต้องตัดฟาวล์จังหวะอันตรายป้องกันไม่ให้บิฟริสซาฮากระชากบอลเข้าเขตโทษพร้อมรับใบเหลืองซึ่งจะทำให้ดาวเตะชาวแซมบ้ารายนี้ฟาดอดฟาดเกือกนะฮะกับทางเดอะกันเนอร์ตามระเบียบอันจะอาจจะบอกได้ว่าเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดอีกประเด็นของเทนฮากอย่างไรก็ตามเกมที่ผีแดงเปิดบ้านเอาชนะอาร์เซนอลได้สามต่อหนึ่งเทนฮากก็ไม่ได้ส่งกาเซมิโร่ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงอยู่เช่นเดียวกัน และข้อสุดท้ายข้อที่ห้าสถิติโดนทำลายแล้ว นับจากออกสตาร์ทครึ่งหลังพาเลซเดินเกมรุกอย่างดุดันและสร้างปัญหากับทางผีแดงเป็นระยะกระทั่งเข้าสู่ครึ่งทางแมนยูเองก็ดูเหมือนจะอ่อนระทวยโรยแรงแล้วไม่อาจจะเก็บครองบอลได้เหมือนช่วงครึ่งแรกและก็ถูกโจมตีใส่แดนอันตรายมากยิ่งขึ้นเป็นลำดับจนที่สุดแล้วช่วงทดเวลาบาดเจ็บอาคันตุกะก็เสียท่าให้กับเจ้าบ้านจนได้เมื่อเสียลูกฟรีคิกระยะอันตรายแถมไมเคิลโอริเซ่ซัดตุงตาข่ายอย่างงดงามซะด้วยและก็ส่งผลให้แมนยูนั้นไม่มีเวลามากพอที่จะควันหาประตูที่สองโดยจำเป็นต้องแบ่งแต้มให้กับทาง The Eagle ไปตามระเบียบโดยจากสถิติในครึ่งแรกแมนยูนั้นครองบอลได้มากกว่า หกสิบสามต่อ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และก็ยิงได้มากถึง สิบ ครั้งเข้ากรอบ สาม ครั้งขณะที่พาเรตได้ยิง สาม ครั้งเข้ากรอบ หนึ่ง ครั้ง และนี่ก็เป็นการพูดถึง ห้า ประเด็นร้อนหลังเกมของแมนยูของเรานัดเมื่อวานนี้นะครับและนี่ก็เป็นสรุปข่าวรวมสโมสรแมนเชสเตอร์ในช่วงเที่ยงครับขอบคุณทุกคนตามที่ชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ